ทำไมเลนส์โปรเกรสซีฟราคาแพง เอาจริงๆต้องบอกก่อนนะครับว่าเลนส์โปรเกรสซีฟเนี่ยมันก็เหมือน product ทั่วไป มันมีทั้งถูกกลางแล้วก็แพง ซึ่งจริงๆผมมองว่าคำว่าถูกหรือคำว่าแพงเนี่ยของแต่ละคนมันไม่เท่ากันเนาะ แต่ว่าเลนส์ในราคาเริ่มต้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเลนส์โปรเกรสซีฟเริ่มตั้งแต่ 1,990 หรือจริงๆถูกกว่านี้ก็มีนะครับ ในระดับ 3,000 ถึง 5,000 ตรงนี้ก็มี option ให้เลือกหลายยี่ห้อหลายราคานะครับ ถามว่าคุณภาพมันโอเคไหมก็ใช้ได้นะครับ ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะตัดโปรเกรสซีฟในราคา 30,000 40,000 ได้ทุกคน มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ราคานี้คือต้องบอกว่าจะต้องเป็นคนที่อยากได้เลนส์ที่มีคุณสมบัติที่ดีมากๆนะ ถ้าเกิดว่าเราจำเป็นจะต้องใช้สายตาในการไปทำงานนะครับ ก็ต้องเข้าใจก่อนว่าเลนส์โปรเกรสซีฟเนี่ยสามารถที่จะมองได้ทั้งไกลกลางแล้วก็ใกล้ในเลนส์เดียว ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะแยกแว่น 2 อัน สมมุติว่าเราซื้อแว่นมองไกลอันหนึ่งมองใกล้อันหนึ่งแล้วเราบอกว่าเลนส์โปรเกรสซีฟราคาแพง แต่เราซื้อแว่น 2 อัน ซึ่งจริงๆแล้วซื้อแว่น 2 อันกับซื้อเลนส์โปรเกรสซีฟอันเดียว มันอาจจะราคาพอๆกันก็ได้ ดังนั้นในเรื่องของความแพงก็ต้องบอกตรงๆว่ามันขึ้นอยู่กับประโยชน์ของแต่ละคนที่จะได้รับนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราควรจะเลือกถูกกลางหรือว่าแพงก็มาลองดูครับ แล้วก็ลอง weight ดูว่าเลนส์ตัวไหนนะครับที่อยู่ใน budget ของลูกค้าและใส่ออกมาแล้วโอเค ก็เลือกตัวนั้นได้เลยครับ